ครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้วันพุธที่ 27 มีนาคม 2567 ครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาสำรวจแปลงนานะครับ ข้าวสันป่าตอง1 อายุ 105 วันครับพี่น้องนะครับ พาพี่น้องมาสำรวจแปลงนาข้าวเหนียวสันป่าตอง1นะครับ อายุ 105 วันครับพี่น้องนะครับ อายุการเก็บเกี่ยวเขาก็อยู่ที่ประมาณ 120 วันแหละครับพี่น้องนะครับ ถ้าเกิดนะครับ นับตามกำหนดแล้วนะครับพี่น้อง มันก็เหลือเวลาอีก 2 สัปดาห์นะครับพี่น้อง จั่งค่อยสิได้นะครับ เกี่ยวครับพี่น้องนะครับ สังเกตดูนะครับพี่น้องนะครับ ใบเลี้ยงเขานะครับพี่น้องนะครับ ใบเลี้ยงเขานะครับพี่น้อง เนี่ยพี่น้องเขาเอิ้นใบเลี้ยงนะครับ ถ้าเกิดว่าข้าวมันแก่นะครับพี่น้อง ใบเลี้ยงเขาก็จะมีสีเหลืองครับพี่น้องนะครับ ใบเลี้ยงเขาก็จะมีสีเหลือง เมล็ดข้าวก็นะครับพี่น้องจะมีสีเหลืองเบิดทั้งรวงนะครับพี่น้องนะครับ จะมีสีเขียวบ้างกันนิดหน่อยพี่น้องนะครับ อันนี้มันมีสีเหลืองอยู่พี่น้อง แล้วก็มีสีเขียวปนประมาณ 50 เปอร์เซ็นต์นะครับพี่น้องนี่นะครับ นะครับ ถ้าเป็นสภาพนี้คันเฮาเกี่ยวนะพี่น้อง ทางร้านรับซื้อเพิ่นก็สิตำหนิติว่านะครับ มีสีเขียวปน ข้าวบ่แก่เสียพี่น้อง จากที่ว่าได้ราคาเช่น เพิ่นตั้งไว้ 9 บาทแต่พี่น้อง เพิ่นอาจจะซื้อบ่ถึง 9 บาทแต่พี่น้องนะครับ แล้วแต่ร้านเพิ่นสินะครับ ตีราคาให้เฮา เพราะว่าไปฮอดร้านแล้วเนี่ย คันเฮาบ่ขาย เฮาก็ต้องไปหม่องอื่นสิครับพี่น้องนะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นเฮาเฮ็ดนามานะครับ ถึงจุดนี้แล้ว โดนตัวนี้แล้วพี่น้องนะครับ ตั้งแต่เตรียมแปลงนะครับพี่น้อง เวลาเฮานับอายุข้าว เฮานับตั้งแต่มื้อเฮานะครับ รดน้ำออกจากแปลงนาแล้วก็หว่านข้าวนะพี่น้อง ก็คือนับมื้อนั้นคือนับหนึ่งพี่น้อง แต่ว่าการเตรียมแปลงนี่มันมีอย่างน้อยก็ต้องมีประมาณ 2 อาทิตย์นะครับพี่น้องนะครับ เริ่มจากพุ้นละพี่น้องนะครับ ตัดหญ้านะพี่น้องนะครับ ตัดหญ้านะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็บ้านเฮาการทำนานี่มันก็ยังนะครับ ใช้ระบบจูดฟางข้าวในนาอยู่พี่น้องนะครับ ใจหนึ่งก็บ่อยากจูดดอกพี่น้องนะครับ แต่ว่ามันปัญหาก็คือปัญหารถมาปั่นนายาก ถ้าแปลงใดเฮาบ่จูดเฟียงนี่รถมันบ่ค่อยอยากมาปั่นให้เฮาพี่น้องนะครับ มีทางเดียวก็คือต้องออกรถปั่นนาเองนะพี่น้องนะครับ แล้วก็บ่ต้องจูดแล้วก็นะครับ ปั่นนาเลยพี่น้อง แต่ว่ากับปัญหาคือนี่นะพี่น้องนะครับ เฟียงที่เฮาปั่นลงนะพี่น้องนะครับ บางหม่องมันก็บ่จมขี้ตมเลนนะพี่น้องนะครับ มันก็เลยกลายเป็นนะครับ อึอะยะอยู่ในแปลงนาเฮานะพี่น้องนะครับ เพราะว่าการทำนาปังมันมีเวลาเตรียมแปลงนะครับ สั้นนะพี่น้อง เฮ็ดนำน้ำ น้ำนะครับ น้ำมันมีจำกัดก็เลยต้องฟ้าวเฮ็ดนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ชาวนาส่วนมากกันพี่น้องก็เลยต้องใช้ระบบจูดฟางข้าวนะครับพี่น้องนะครับ จูดฟางข้าวนะครับ เพื่อลดปริมาณฟางในนานะครับ เพื่อให้การปั่นนามันง่ายขึ้นนะครับพี่น้องนะครับ นะครับ ถ้าระบบที่ถูกต้องหลังจากเกี่ยวแล้วต้องปล่อยให้แปลงนาแห้งนะพี่น้องนะครับ ให้ดินมันแตกและแห้ง ความหมายก็คือว่านะครับ ให้จุลินทรีย์อยู่ในดินนะพี่น้อง มันได้รับออกซิเจนเนี่ย แล้วก็ทำหน้าที่ย่อยสารอินทรีย์ที่อยู่ในดินนะครับพี่น้อง นะครับ อยู่ในดินมันจะมีจุลินทรีย์นะครับ นะครับ ที่ทำหน้าที่ในการย่อยสลายสารอินทรีย์นะพี่น้องนะครับ ให้เป็นปุ๋ยในแปลงนานะพี่น้องนะครับ ย่อยเสร็จก็เกิดนะครับ แอมโมเนียไนไตร ไนไตรก็เปลี่ยนรูปเป็นไนเตรตนะพี่น้องนะครับ นะครับ นะครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเห็นเหลืองๆนะพี่น้อง ก็คือใบเลี้ยงเขาบางส่วนเนี่ยนะครับ มีสีเหลือง ก็คือนะครับพี่น้องเนี่ยนะครับ สีเหลืองๆเนี่ยก็เรียกว่าใบเลี้ยงนะครับ เริ่มมีสีเหลืองแล้วพี่น้อง แต่ว่าประเมินด้วยสายตามันก็ยังบ่ทันได้เหลืองเบิดทั้งแปลงเลยพี่น้องเนี่ย มันก็มีเหลืองปนเขียว ผมตีให้อยู่ที่ 50% นะครับพี่น้อง ส่วนที่มันเหลืองๆ เนี่ยนะครับ ที่ให้ที่ 50 เปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นมันก็เลยลดราน้ำยังบ่ได้เด้อพี่น้องนะครับ เอาไว้มันนะครับ สัก 80-90 เปอร์เซ็นต์ เหลืองทั้งแปลงนะพี่น้องนะครับ แล้วเฮาจะค่อยลดราน้ำออกจากแปลงนา มันลดราน้ำมันบ่โดนนะพี่น้อง เพราะว่านะครับ ฤดูแล้งนี่มันแห้งไวพี่น้องนะครับ ว่านาเฮานี่เป็นนานี่ที่ลุ่มก็จริงอยู่ แต่ว่าอยู่ในคลองเนี่ยน้ำมันหน่อยพี่น้อง เป่งออกยามใดก็ได้พี่น้อง แล้วก็มีนาแปลงด้านล่างซึ่งเป็นนะครับ เป็นข้าวเหนียว กข 14 ซึ่งมีอายุเก็บเกี่ยวโดนนะพี่น้องนะครับ อันนี้อายุ 105 วัน ข้าวมีเหลืองแล้วพี่น้อง ข้าวสันป่าตอง 1 นะพี่น้องนี่นะครับ พี่น้องดูดินะครับ เหลืองพี่น้อง เหลืองแล้ว แต่ กข 14 ยังเขียวอยู่เลยพี่น้องนะครับ ยังเขียวอยู่เลย เพราะฉะนั้นอายุการเก็บเกี่ยวของ กข 14 ก็ได้จะโดนกว่านี้พี่น้อง โดนกว่าสันป่าตอง 1 นะพี่น้อง พี่น้องดูรวงข้าวดิ เห็นความแตกต่างบ่ครับนี่ การจับเมล็ดนะครับพี่น้องนี่ อยู่ในรวงข้าวนี่ สันป่าตองนี่ที่จับห่างกว่าหน่อยนึงพี่น้องนี่ จับห่างกว่านะครับ อันนั้นของ กข 14 นี่นะครับ รวงเม็ดข้าวน่ะมันสิซ้อนกันเลยพี่น้องนะครับ ซ้อนเลย อันนี้เม็ดข้าวมันต่อกันวะพี่น้องเนี่ย เม็ดข้าวของสันป่าตอง 1 มันจะ เม็ดมันจับต่อกันนะพี่น้อง ถ้าเกิดเป็นของนะครับ กข 14 นะครับ กข 14 มันจะซ้อนกันนะพี่น้องนะครับ นี่ซ้อนกันนะครับ แต่ว่าดูจากเมล็ดแล้วนี่ เมล็ดข้าวของสันป่าตอง 1 นี่เม็ดใหญ่พี่น้องนี่ พี่น้องดูครับเนี่ย นี่แหละที่พี่น้องเฮาหลายๆ คนเป็นหยังถึงนะครับ ชอบข้าวเหนียวสันป่าตอง 1 พี่น้องเห็นบ่ครับนี่ อายุการเก็บเกี่ยวก็ส่วนหนึ่งนะครับ ปัญหาเรื่องโรคและแมลงเนี่ยบ่ค่อยมีปานใดพี่น้องนะครับนี่นะครับ นะครับ เนี่ยพี่น้อง เวลามันออกรวงแล้วมันออกพึบนะพี่น้องนะครับ ออกทั้งแปลงเลยพี่น้อง แล้วก็อายุเก็บเกี่ยวนะครับก็สั้นครับพี่น้อง อยู่ที่ 120 วันเนี่ยคือได้เกี่ยวเลยนะครับพี่น้องนะครับ เนี่ยพี่น้องก็คือนี่คือข้าวเหนียวสันป่าตองนะครับพี่น้อง สันป่าตอง 1 นะครับพี่น้องนะครับนี่นะครับ นี่วันนี้จะเดินตรวจแปลงข้าวเหนียวสันป่าตอง 1 พี่น้องนะครับ ข้าวเหนียวสันป่าตอง 1 แล้วก็ดูข้าวของพี่น้องเฮาที่อยู่ข้างเคียงพี่น้องนี่นะครับ ซ้ายมือเนี่ยคือ กข 14 พี่น้องเบิ่งดูครับนี่นะครับ นะครับ กข 14 นะครับ เม็ดจับ ดูจากรวงข้าว รวงข้าวใหญ่พี่น้องครับนี่ เห็นบ่ครับนี่นะครับ นี่คือ กข 14 พี่น้อง นาข้างเคียงนี่ครับนี่ รวงใหญ่ยาวพี่น้องนี่ เห็นบ่ครับนี่ รวงใหญ่ยาวนะครับ แล้วก็มันซ้อนที่พี่น้องเห็นบ่ครับนี่ พี่น้องนี่เม็ดข้าวเนี่ย มันสิมีนี่พี่น้องเห็นบ่ครับเนี่ยนะครับ มันสิซ้อนกันหน่อยนึงพี่น้องนะครับ แต่เป็นสันป่าตองนี่เม็ดมันสิต่อกันนะพี่น้อง ต่อกัน อันนี้คือเม็ดมันซ้อนพี่น้อง เห็นบ่ครับนี่ เมล็ดข้าวของ กข 14 เนี่ยมันสิซ้อน แต่ของนะครับ สันป่าตอง 1 บ่พี่น้องเนี่ยมันนะครับเนี่ยนะครับ มันค่อนข้างเรียงพี่น้องนะครับ ค่อนข้างเรียงนะครับ เดี๋ยวมาดูตอนเก็บเกี่ยวเลยพี่น้องนะครับ ว่าข้าว กข 14 นะครับ กข 14 กับสันป่าตอง 1 นะครับ พี่น้องนะครับ ของไผสิได้ผลผลิตนะครับ หน่อยหลายกว่ากันพี่น้อง ไปดูตอนเกี่ยวครับเนี่ย นี่คือสันป่าตอง 1 ครับพี่น้องครับนี่นะครับ สันป่าตอง 1 ดูการออกรวงแล้วผมก็ดูว่า ออกรวงแล้ว 100% แล้วครับพี่น้องนี่นะครับ ส่วนที่มีนะครับ ออกรวงทีหลังก็ส่วนน้อยพี่น้อง อาจจะประมาณบ่ถึง 1% นะครับพี่น้องนี่นะครับ ส่วนน้อย ส่วนใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยออกรวงเบิดแล้วพี่น้องนะครับ เราเดินตรวจดูแปลงนา วานนี้มีพายุพี่น้องนี่ ข้าวล้มพี่น้องนะครับ ข้าว กข 14 พี่น้องนี่ โอ้ พี่น้องเอ้ยเนี่ย กข 14 นะครับ ลำต้นใหญ่ใหญ่พี่น้องนะครับ ลำต้นใหญ่นะครับ ลำต้นใหญ่ ใบใหญ่พี่น้อง ฮวงก็ใหญ่พี่น้อง แต่เบิ่งนะครับ สันป่าตองด้วยพี่น้องเนี่ย เอา พี่น้องมักแนวใดครับพี่น้องครับนี่ นี่สันป่าตองนะพี่น้องนะครับนี่นะครับ สันป่าตอง พึบก็คือพี่น้องนะครับ ใจผมเนี่ยผมก็นะครับ มักการออกรวงสันป่าตองนี่แหละพี่น้องเนี่ย สันป่าตองนะพี่น้องนะครับ ผมจะมาดูตอนเก็บเกี่ยวพี่น้องนะครับ ปัจจัยของการทำนามันก็บ่มีแค่พันธุ์ข้าวอย่างเดียวเด้อพี่น้องนะครับ มันมีนะครับ ปัจจัยอื่นนำเด้อพี่น้องนะครับ การดูแลนะครับ แปลงนาหลังจากหว่านข้าวนะครับ การใส่ปุ๋ยพี่น้องนะครับ แล้วก็การดูแลเรื่องน้ำอยู่ในแปลงนา โอ้ พี่น้องเอ้ย หญ้าหลายคักพี่น้องเอ้ย นี่ครับ นี่ หญ้าข้าวนก แบบนี้เนี่ยมันกำลังร่วงพี่น้องเนี่ย กำลังร่วง เมล็ดกำลังร่วงครับนี่ แก่แล้วพี่น้องเนี่ยนะครับ เนี่ยพี่น้อง มันก็ร่วงในแปลงนาเฮา เดี๋ยวช่วงนาปีพุ้นล่ะพี่น้อง นาปี คงจะต้องเตรียมแปลงให้ดีเลยพี่น้อง วางแผนให้ดีนะครับ เพราะว่านะครับ เวลาการทำนาปีมันมีเวลาอยู่พี่น้องนะครับ อาจจะใช้สารกำจัดวัชพืชนะครับ ฉีดนะครับ กำจัดหญ้านะครับ พี่น้อง ตอนนะครับ ตอนข้าวอายุสัก 2 เดือนเนี่ยพี่น้อง เห็นหญ้าขึ้นแล้วก็ฉีดเลยนะครับ โอ้ หญ้าคักพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเนี่ยพี่น้อง มันได้น้ำได้ปุ๋ยพี่น้องเอ้ย นี่ มีเกือบทุกแปลงปีนี้พี่น้องเอ้ยนะครับ นะครับ รู้สึกว่าปีนี้หญ้านะครับ หญ้าหลายพี่น้องนี่ หญ้าหลาย โอ้ หญ้าข้าวนกพี่น้องนะครับ ทำใจพี่น้องนะครับ นี่พี่น้องครับ นะครับ นี่ครับ นี่นะครับ นะครับ สันป่าตอง1 อายุ 105 วันพี่น้อง เดินตรวจแปลงนาพี่น้องนะครับ เดี๋ยวจะเดินตรวจทั้งแปลงพี่น้องนะครับ เนี่ย อันนี้คือนะครับ นี่ก็นาข้างเคียงพี่น้อง เพิ่นก็ออกรวงแล้วครับพี่น้องนี่นะครับ มันเป็นนาในที่ดอนนะครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นการขังน้ำมันก็เลยเฮ็ดได้ยาก เขาก็เลยต้องสูบน้ำลงมาแบบสูบฮาดละพี่น้องนะครับ แต่พอถึงเวลาข้าวมันก็ออกรวงอยู่เด้พี่น้องครับนี่นะครับ ออกรวงอยู่นะครับ ลำต้นก็เลยบ่สูงคือของเฮา ของเฮานี่มันนะครับ นาในที่ลุ่มมันก็เลยขังน้ำได้พี่น้องนะครับ นี่ขังน้ำได้นะครับ นี่นะครับ ขังน้ำได้นะครับ ข้าวเหนียวสันป่าตอง1 อายุ 105 วันครับพี่น้อง โอ้ หญ้าคักแท้พี่น้องครับนี่นะครับ หญ้าคักพี่น้องเอ้ยนะครับ ทำใจพี่น้องเอ้ยนะครับ ของเพิ่นบ่ค่อยมีปานใดพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเป็นระบบน้ำฮาดน้ำแห้งนะพี่น้อง นี่ของเฮานี่น้ำขัง พอมันได้ปุ๋ยได้น้ำมันก็ซัดขึ้นนะพี่น้อง หญ้านะครับ หญ้าตึบพี่น้องเอ้ยนะครับนี่ ทั้งหญ้าทั้งข้าวปนกันอยู่นี่แหละพี่น้องนะครับ นี่พี่น้องนี่เพิ่นระบบน้ำฮาดนะครับ นะครับ คือสูบน้ำนะครับ ตอนดินแตกเขิบนะพี่น้องนะครับ ตอนดินแห้งแล้วก็สูบลงมา ขังน้ำบ่ได้พี่น้อง เพราะว่าเป็นนาในที่ดอนนะครับ อาจจะสูบอีกรอบหนึ่งว่าพี่น้องนี่นะครับ นะครับ จนข้าวเหลืองเขียวพุ้นแหละพี่น้อง จนข้าวเหลืองเบิดพี่น้อง พี่น้องจะค่อยเซานะครับ เซาการสูบน้ำใส่แปลงนาพี่น้องนะครับ ปัญหาของการทำนาพี่น้องก็หญ้า หญ้าข้าวนกพี่น้องนะครับ ระยะเวลามันสั้น ฉีดสารกำจัดวัชพืชบ่ได้พี่น้องเอ้ยนะครับ ข้าวมันชะงัก นั่นก็เลยเฮ็ดตามสภาพพี่น้องนะครับ เนี่ยพี่น้องดูดินะครับ มันก็ยังใบเลี้ยงยังเขียวอยู่พี่น้อง เมล็ดข้าว รวงข้าว บางส่วนก็ยังเขียวอยู่พี่น้องนะครับ นี่มันยังบ่ได้แก่นะครับ ขนาดข้าวอายุ 105 วัน น้ำเขาก็ว่าน้ำมันบ่ขาดเด้พี่น้องนี่นะครับ คาดเอาไว้ว่าเนี่ยพี่น้องเห็นบ่ครับนี่ ข้าวที่เพิ่นบ่ได้ขังน้ำพี่น้อง เพิ่นระบบสูบน้ำฮาดเนี่ยมันสิแก่ไว มันจะแก่เร็วกว่าข้าวน้ำขังเด้อพี่น้องครับนี่ นี่ครับพี่น้อง ข้าวเพิ่นแก่แล้วพี่น้องนี่นะครับนี่ เนี่ยข้าวนะครับ นะครับ ข้าวช่วงที่ใบเลี้ยงนะครับ สีเหลืองนะครับ พี่น้อง มันก็จะบ่ค่อยกินน้ำได้ดอกพี่น้องนะครับ นะครับ แต่เขาก็สูบน้ำเผื่อไว้ซื่อครับพี่น้องนะครับ นะครับ พี่น้องเดินตรวจแปลง จะเดินอ้อมไปทางพุ้นพี่น้องนะครับ แปลงนี้ถือว่าผ่านแล้ว รออย่างเดียว รอให้ข้าวมันแก่พี่น้องเนี่ย แปลงที่เป็นห่วงคือแปลงนี้แหละพี่น้องนะครับ เพราะว่าน้ำมันเป็นพื้นที่คล้ายๆว่ามันเป็นไฮ่นาเก่า แล้วก็เฮาปรับดันลงแล้วมันก็ยังสูงอยู่ เพราะฉะนั้นน้ำมันก็เลยบ่ค่อยฮอดปานใดพี่น้อง น้ำมันก็เลยบ่ค่อยฮอดแปลงนี้ปานใด มันก็เลยออกรวงช้ากว่านะครับ พื้นที่ด้านล่างพี่น้องครับ เห็นบ่ครับนี่ นะครับ บางส่วนก็เพิ่งออกรวงพี่น้องนี่นะครับ บางส่วนก็เพิ่งออกรวง บางส่วนก็นะพี่น้องนะครับ นี่กำลังก้ม กำลังก้มนะพี่น้อง บางส่วนก็ก้มแล้วพี่น้องนี่ เห็นบ่ครับนี่ นะครับ ก็เลยแปลงนี่ ด้านบนมันก็เลยซ้าพี่น้อง ก็เลยว่าเนี่ยครับนี่ อาจจะต้องสูบน้ำมาใส่แถวนี้นะพี่น้อง แถวนี้สันป่าตอง 1 กันพี่น้อง แถวนี้ 5 ไร่พี่น้องนะครับ แถวข้างเทิง 5 ไร่นะครับ เป็นสันป่าตองพื้นที่ 10 ไร่พี่น้องครับนี่นะครับ นะครับ นี่หญ้าพี่น้องนี่ นี่คือหญ้าหนวดปลาดุกภาษาไทยเด้อพี่น้อง บ้านเฮาเอิ้นหญ้าไข่เขียดพี่น้องครับนี่นะครับ นี่พี่น้องเห็นบ่ครับนี่พี่น้อง ส่วนที่มันนะครับ สมบูรณ์ออกรวงก่อนมันก็เริ่มก้ม บางส่วนก็กำลังสิก้มพี่น้อง บางส่วนก็มีออกรวงก็มี เพราะฉะนั้นเวลาเราจะเกี่ยวข้าว เฮาจะเบิ่งข้าวส่วนมากเป็นหลักเด้อพี่น้องนะครับ เฮาจะเบิ่งข้าวส่วนมากเป็นหลักว่ามันเหลืองมันแก่นะพี่น้อง ไอ้ส่วนน้อยนี่นะครับ นะครับ ไอ้ส่วนน้อยนะพี่น้องนะครับ ส่วนน้อยนี่ก็คือ เอาไปปนกันละพี่น้องครับนี่นะครับ บางคนก็สิถ่าสิรอเกี่ยวส่วนเหลืองไปก่อน ส่วนเขียวไว้ทีหลัง มันก็สิยาก เพราะว่ามันเป็นพื้นที่นะครับ ต้องดึงน้ำผ่านนะครับพี่น้อง มันก็เลยจัดการบริหารยาก เพราะฉะนั้นก็เลยสิถ่ารอ ให้มันพอเกี่ยวได้ก็สิเกี่ยวพี่น้องครับนี่ เห็นบ่ครับนี่พี่น้อง ส่วนไฮ่เขินเนี่ย มันเหลืองก็เหลืองพี่น้องนี่ ส่วนที่มันสมบูรณ์ รวงข้าวพี่น้องดูดิเนี่ย รวงข้าวของข้าวเหนียวสันป่าตอง 1 นะครับ แปลงที่เป็นนะครับ เป็นไฮ่เขิน น้ำบ่ฮอดปานใดพี่น้องนะครับ เห็นสังเกตว่าพี่น้องนะครับ นะครับ เม็ดข้าวนี่นะครับ มันสิบ่ซ้อนกันปานใดพี่น้อง บ่คือ กข 14 แล้วก็ปลายยอดพี่น้องเห็นบ่ครับนี่ ปลายยอดบ่ค่อยมีสีขาวเด้พี่น้องนี่ เห็นบ่ครับนี่ นี่ ปลายยอดของสันป่าตอง 1 นะพี่น้อง บ่มีสีขาวเด้พี่น้องนี่ เปียงครับนี่ ครับ เม็ดเต็มเบิดพี่น้องนะ ของ กข 14 ส่วนปลายของรวงข้าวมันสิร่วงหล่น มันสิลีบนะพี่น้องนะครับ มันสิลีบเป็นขาวๆนะพี่น้องนะครับ แต่สันป่าตอง 1 นั่น เนี่ย เห็นบ่พี่น้อง บ่ค่อยเห็นนี่พี่น้อง บ่เห็นครับนี่ เนี่ย บ่เห็นปลายยอดจะเป็นสีขาวเด้พี่น้องนี่นะครับ เนี่ยพี่น้องดูดินะครับ นะครับ ข้าวเหนียวสันป่าตอง 1 พี่น้อง เม็ดใหญ่พี่น้องครับนี่นะครับ เม็ดค่อนข้างเรียงกันต่อกันพี่น้องนะครับ ถ้าเป็น กข 14 อะ เม็ดที่มีซ้อนกันอยู่พี่น้องนะครับ เมล็ดข้าวนะครับ นะพี่น้อง แปลงที่เป็น ที่ผมว่าน้ำบ่ค่อยฮอด มันปรับนาแล้วมันบ่ค่อยได้นะพี่น้อง มันสิสูงกว่าข้างล่างอีกหน้อยหนึ่งนะครับ แต่หม่องนี้ก็ดีอยู่พี่น้องนี่นะครับ นี่เพราะว่าน้ำแปลงข้างๆซึมลงมานะครับ เนี่ยพี่น้อง น้ำแห้ง แห้งแล้วพี่น้องนี่นะครับ นี่พอจากมื้อแห้งแล้วนี่ แต่ก็ยังมีความชื้นอยู่พี่น้องนี่นะครับ ไม่ได้ว่าแห้งแตกเขิบได้พี่น้อง แห้งมีความชื้นอยู่นะครับ บางคนเพิ่นก็ใช้ระบบฝังท่อนะครับ พลาสติกลงไปเบิ่งนะครับ พี่น้องว่าน้ำในแปลงนาเรานี่มันแห้งหรือบ่แห้งนะครับ เบิ่งน้ำอยู่ในดินนะพี่น้องนะครับ เบิ่งน้ำในดินนะครับ สมควรที่จะสูบน้ำเข้าแปลงนาบ่นะพี่น้องนะครับ การทำนาเนี่ยมันต้องมีเปียกสลับแห้งก็ถูกต้องแล้วพี่น้อง เพราะว่ารากนี่นะครับ รากนี่นะครับ จุลินทรีย์ในดินเนี่ยสิพี่น้องนะครับ จุลินทรีย์อยู่ในดินให้มันได้รับออกซิเจนแน่นะครับ เป็นบางช่วง แล้วก็รากเขาก็จะได้นะครับ เจริญเติบโตได้ดีนะพี่น้อง คันเป็นช่วงที่น้ำหน่อยหรือน้ำแห้งดินแตกเขิบนะพี่น้อง เป็นช่วงที่ข้าวแตกกอนะครับ ก็คือเวลาเฮาทำนาปีนะพี่น้องนะครับ ช่วงข้าว 1 เดือนนะพี่น้อง เฮาใส่ปุ๋ยใส่พี่น้องนะครับ เป็นช่วงที่ข้าวมันสิแตกกอได้พี่น้องนะครับ ใส่ปุ๋ยไปแล้วนะครับ ก็ปล่อยให้น้ำมันแห้งนะพี่น้อง แห้งแตกเขิบ เราจะค่อยสูบน้ำใส่แปลงนาใส่พี่น้องนะครับ ที่เรียกว่าระบบทำนาแบบแห้งสลับเปียกนะครับ ให้จุลินทรีย์ในดินได้รับออกซิเจน ให้ข้าวแตกกอพี่น้อง ข้าวหนึ่งเมล็ดนี่พี่น้องนะครับ มันสามารถที่จะแตกกอออกได้ถึง 8 ถึง 9 กอ หรือ 9 รวงเนี่ยพี่น้องเนี่ย ขึ้นเนี่ยพี่น้อง ข้าวหนึ่งรวงนะครับ พี่น้องเนี่ย หนึ่งรวงก็คือนะครับ ข้าวต้นหนึ่งอะมันสิมีอยู่ 8 ถึง 9 กอจ้ะพี่น้องสินะครับนี่ เนี่ยข้าวแตกกอนะครับ ถ้าเกิดว่าเม็ดหนึ่งของข้าวเนี่ย ถ้าเกิดมันสมบูรณ์นะพี่น้องนะครับ มันจะมีข้าวอยู่ประมาณ 8 ถึง 10 รวงนะพี่น้องนะครับ เนี่ยพี่น้องนะครับ ข้าวเหนียวสันป่าตอง 1 อายุ 105 วันพี่น้องครับนี่ ตอนแรกเบิ่งแล้วว่าสิขี้ร้ายนะครับ พี่น้อง สินะครับ ผมก็ดูแล้วก็พอเบิ่งได้อยู่ครับพี่น้องนะครับ พอเบิ่งได้อยู่พี่น้อง จะมีส่วนข้างบน ที่มันน้ำบ่ฮอดอีหลีแหละพี่น้อง ที่มันนะครับ บ่ค่อยดีปานใดก็บ่เป็นหยังพี่น้อง เฮาดูนะครับ เราดูข้าวส่วนรวมพี่น้องครับนี่นะครับ ดูแปลงข้าวส่วนรวมเนี่ยพี่น้อง เดินดูตรวจแปลงนา ก็อยู่ในจุดที่ บ่ขี้ร้ายนะพี่น้อง เอานะครับ เพราะว่านะครับ ดูจากแปลงนา ดูจากรวงข้าวแล้วเนี่ย เอ้า มันก็พอเบิ่งได้อยู่พี่น้องนะครับ บ่ขี้ร้ายเด้อพี่น้อง ถ้า 100 เปอร์เซ็นต์เนี่ยให้อยู่ดอกพี่น้อง สักเท่าไหร่พี่น้องนี่นะครับ ผมว่าให้สัก 70 เปอร์เซ็นต์แบบพี่น้อง ของความพึงพอใจ ถ้าเกิดเทียบด้านล่างแบบด้านล่างนะครับ 100 เปอร์เซ็นต์ ข้างเทิงนี่ บริเวณไฮ่เขินนี่ให้ 70 เปอร์เซ็นต์ซะพี่น้องนะครับ บ่ได้ถึงขนาดว่าขี้ร้ายบ่ผ่านนี่พี่น้องเห็นบ่ครับ ข้าวเหนียวสันป่าตอง 1 พี่น้องครับนี่นะครับ เดินตรวจแปลงนา โอเค จุดที่น่าเป็นห่วงผ่านมาแล้วพี่น้อง ที่เหลือพื้นที่ นี่แหละพี่น้อง ด้านล่าง ด้านล่างก็นะครับ กำลังเหลืองพี่น้อง ด้านล่างกำลังเหลืองครับพี่น้องนี่นะครับ เนี่ยพี่น้อง เนี่ยเดินตรวจ นี่สันป่าตองพี่น้อง เนี่ยสันป่าตอง 1 พี่น้อง พี่น้องมักแบบใดพี่น้อง หรือสิมักทางซ้ายมือนี่ ซ้ายมือนี่คือ กข 14 พี่น้อง เนี่ย พี่น้องมักบ่ กข 14 พี่น้องนะครับ กข 14 ครับพี่น้องนี่นะครับ เนี่ยมาพี่น้อง ปลายยอดมันเป็นพี่น้องเนี่ย มันจะเป็นขาวๆเลยพี่น้อง ก็คือมันเมล็ดข้าวมันจะร่วงหล่นเป็นเม็ดลีบเลยพี่น้องครับนี่นะครับ ผมเจอในนาพี่น้องเฮาอยู่หลายแปลงอยู่พี่น้อง แต่สันป่าตอง 1 นะพี่น้องเห็นไหมครับนี่ เนี่ยดูพี่น้องดูดิ ดูเมล็ดข้าวดินะครับ เม็ดเต็มสวยงามพี่น้องนี่ ปลายยอดบ่มีสีขาว ปลายยอดก็นะพี่น้อง บ่มีสีขาว บ่มีร่วงหล่น บ่มีลีบพี่น้องนี่นะครับ พี่น้องมักแนวใดพี่น้องเนี่ยนะครับ สุดท้ายเราต้องดูพุ้นละ เมล็ดใหญ่เด้พี่น้องพุ้น เห็นบ่ครับนี่ เมล็ดข้าวสันป่าตองกับเม็ดใหญ่พี่น้องนะครับ ทางนี้ยังเหลืองยังเขียวอยู่เลยพี่น้องนี่ เห็นบ่ครับนี่ เนี่ยพี่น้อง เนี่ยปลายยอดขาวๆนี่พี่น้อง คล้ายๆเม็ดมันลีบแล้วก็ร่วงหล่นลงไปนะพี่น้องนี่นะครับ นะครับนี่ สันป่าตองนี่เหลืองแล้วพี่น้องเนี่ยนะครับ หว่านอายุเขาส่ำกัน 105 วันนะครับ แต่ว่า กข 14 ยังเขียวอยู่เลยพี่น้องนะครับ อายุการเก็บเกี่ยวของสันป่าตองนี่สิไวกว่าพี่น้องนะครับ สันป่าตองนี่ 120 วันนะครับ กข 14 นะครับ อยู่ที่ 130 วันนะครับพี่น้องนะครับ 130 วันนะครับเนี่ยนะครับ เดินตรวจแปลงนาเนี่ยพี่น้องนี่นะครับ เหลืองนะครับ เหลือง เหลืองสวยงามพี่น้องครับเนี่ยนะครับ คาดแล้วน่าจะได้ดึงน้ำอีกรอบนึงอยู่นะพี่น้อง ดึงน้ำเผื่อแปลงนี่แหละพี่น้องนะครับ แปลงบนบ่ห่วงแล้วพี่น้องนะครับ เอาน้ำมาขังไว้แปลงนี้ แล้วก็ให้ลงไปนาข้าว กข 14 ด้านล่างพี่น้อง เนี่ยพี่น้อง นี่คือ กข 14 พี่น้องครับนี่ ครับ กข 14 สันป่าตอง 1 นี่สันป่าตอง 1 พี่น้อง มักแนวใดพี่น้อง นะครับ พี่น้องมักแนวใดครับเนี่ยนะครับ สันป่าตอง 1 ครับพี่น้องครับเนี่ยนะครับ นี่พี่น้อง นี่นะครับ สันป่าตอง 1 พี่น้องครับนี่นะครับ สันป่าตอง 1 นะครับเนี่ย นะครับ โอ้ นี่พี่น้องนะครับ นี่ รวงนี่พี่น้องเอ้ยนี่ โอ้ นะครับ ขอบคุณพี่น้องที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ ขอบคุณมากๆ ครับ